เออ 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 ออกไปอีก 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 อีกฉากหนึ่ง มาลากเอาไปนู่นแหละ มาเอาไปเลย โอ้ย ผู้หญิงไม่มาแก้ผ้าแบบนี้เนี่ย
แม่มีอะไรกินข้าว
ไม่มีแล้ว เลิกกินข้าวแล้ว มันอ้วน เลิกกินแล้ว ไม่หิว ไม่กินแม่เลย
บางแรงที่เห็นหาแล้วกินอยู่ค่ะ เป็นผู้หญิงทำไมต้องใส่ชุดสั้นขนาดนี้ สะโพกทำไมใหญ่จัง
ไม่ใหญ่ค่ะ พอดี ชอบสั้นๆ จะได้สวย มันจะได้เห็น ผู้ชายจะได้ส่องอีมีนา
อีมีนายัง ฮะ
ตัดแต่
เดี๋ยวก็กวนกัน
ขา พอมันใหญ่แม่ มันก็เลยขา ขาใหญ่
โอ้ย หน่อยหนาว หนาว ดึกๆ มาอากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะ ใครจะเป็นผู้ร่วมเดินทางในพรุ่งนี้ต่อไป วันพรุ่งนี้ต่อไปใครเป็นผู้ร่วมเดินทางต่อ ค่ะ แม่กาโบสู้อยู่แล้วค่ะ <laughs> ร่วมไหมคะ ไปบ่จ้าพื้น สู้บ่จ้า <laughs> ได้บ่แบงค์เทาอ่ะ เอาพ่อ ลูกรอแบงค์เทาอยู่ค่ะ
ให้ช่วงคอนเสิร์ตแล้วแม่
เออ เออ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 
ใครก็มาให้คอนเสิร์ตพ่อให้หนูแค่คอนเสิร์ตไม่นับรับเรื่องนะ
อุ้ย โอ้
แม่เท่าอยู่อันนั้นมันของคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เอาโอ้พี่หลักฐานหลักฐานอยู่พี่หลักฐานอยู่พี่
หนูเนี่ยมันมีตาใส่อยู่ว่าฉันก็ให้ลาพ่อบาท
<laughs> บาสเราอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลเด้อลูก
อยู่ว่ามากใจไหลนี่ใจอยู่โอ้ยเด้ออยู่
<laughs>
พ่อบาทเลย
โอ้ย
กัดเชลพร้อมกัดเชลพร้อม
ผ่านตั้งไหนวะนั่น
เตรียมตัวเดินทางแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วเขามาหลายๆวันพ่อ
เขาไปอยู่นะ
เขามาอยู่กันตั้งแต่27นู่นน่ะ ก็ไม่มา
อะไร
สองนิ้วยัง
โอ้ยบอกค่อยให้ที่ไหนวะ
จังไหนวะ จังไหนวะ ให้หนูเลย
เออเออ
ดูว่าสองแบงค์นะลูก
พ่อแม่
โอนน่ะนะโอน
มีลูกสาวพ่อนะ
อืม
ไม่ได้เหรอ
ถ้าเป็นหนู ถ้าเป็นหนูหนูจกแล้วนะเนี่ยพ่อ
หลักฐานเนี่ย หลักฐานอยู่ในตอเตอร์เยอะเลยเนี่ย เนี่ยหลักฐานอยู่ในตอเตอร์เยอะเลย
เดี๋ยว อันของพ่อน่ะจะยอยให้อย่างเงี้ยดีแล้ว
อะไรที่คนอื่นให้เยอะแต่ที่หนูให้ครั้งเดียวเองรถหายไปแล้วลำเรื่องก็ไม่ค่อยให้หนูเท่าไหร่ว่าเป็นอะไรหนูถามพ่อหน่อย
เสียงแหม
อันนี้มันก็แค่คอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตเขาก็ให้อีกต่างหากรับเรื่องก็อีกต่างหากพ่อควรเข้าใจ
เขารับประกาศชวนอยู่ ขอบคุณพ่อไพโรจน์ค่ะ ขอบคุณพ่อไพโรจน์ค่ะ
โอ้ยประกาศตอนเราแบงค์ก็มีอยู่กี่ตัวเลยแม่
เนาะแม่ไฟเนาะ
มันยังเหี้ยพอกันจ้า
จ้า
บ่ได้เลยเนาะจากพ่อไพโรจน์เนาะ
โอ้ย
บ่ได้จ้าบาท
แม่แม่ถูกต้องเลยให้แน่
เอือ
นาแหลกเขาบ่แห้งเลยยังหนาลายอีกอยู่
ว่าก็ได้ ให้ลาแน่
โอ้ย เออเนาะ คอนเทนต์ไหน
ขอบคุณค่ะพ่อไพโรจน์แล้วกันแล้วบ่ได้คือเก่า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้า
เสื้อเสื้อ
อย่าง เอาอีกใบหนึ่งบอก คุณน่ะ
พี่หมอน
หลายนะเด็ก
พี่ขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปน้ำเด้อกลับแล้ว
ได้ค่ะ
คุยกันก่อน โอ้มาถ่ายกับหมอนอิงโดยเฉพาะ โอเค ขออนุญาตนะคะ หนามืดปะ
แล้วไง
หนาบ่มืดจะมาเกี่ยว
สร้างภาพไหม อืมเอา โอ้ได้แล้วบ่
เอาจนได้
ได้แล้วจิจ้า ยิ้มหวานเลยปะเดี๋ยวบู๊ปะเย้ แล้ว <laughs> เออมันอยู่เป็นอีหลีเนาะ
เอาจนได้
ป้นแล้วเตี๋ยป้นเอาป้นเอาจะได้
รักพ่อที่สุดเลยพุทธ
เอาจนได้
พ่อ ถ้าพ่อให้อยากให้ลูกรักอีกต้องจกอีกค่ะ
เอาแม่ป้ายหมดเลยนี่
ว้า เกียบซะเลยประมาณเนาะ
นับเลขศูนย์ใจกัน ขอบคุณนะคะพ่อสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะสวัสดี
แม่จับผิดแล้วต่อจากนี้คอยดู จะมาหลอกหนูไม่ได้แล้วนะ
แล้วเราก็จะมีปืน
มือน้าไปพอกันอยุกาฬสินธุ์ค่ะ
ไปกับพี่สาวแน่
ไปไป
พ่อไพโรจน์นะไม่ให้ทิปแล้วยังทำร้ายอีกอ่ะ
เป็นพี่เป็นผู้สาวไทยรูปไปกัน
ไม่ติดตั้งไหนก็สองใบ
เก่ง
สองใบแล้วใบเทา
<laughs> สองใบแล้วสั้น
เห็นพอแล้วพอยำเราเจ้าปี
อย่ามาต้องตายได้เด้อ อย่าดูถูกแฟน
เบิ้งเบิ้งปุระ
สองใบเลยวันเนี้ย
ไปทำไม
กว่า
เออเออไอ้พวกเนี้ยเออเออ
ก่อนมือใจบูมก่อนกลับไปสองใบ
เพิ่งกัดเขียว
เพราะกี่วันสี่ใบมันแหมไป
เอาอีกก็ได้นะมีไหม
พอแล้ว
สิไม่ได้ย่อมไว้ตีแบกย่อมเป็นแบกเท้าไว้ตี
เดี๋ยววันหลัง วันหลังจะทำอะไรข้างนอก มา ของใครอ่ะ มารถไปไหนอ่ะ
รถไปใส่อ่ะพาแม่บี
เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
ฮะ ค่ะ
เอาคือไม่ได้ก่อน
ค่ะ ค่ะสบาย
งามแท้ ไม่ได้พ่อ
มันไม่มีพ่อนนท์มาอย่าง
ไปวงสองจ้ะ
ไม่มาวันไหนยัง
มา
ยาวเลยบอก
มาวันเราไป โคราชค่ะพ่อ โอเคค่ะ ขออนุญาตเดินทางแล้ว โอเคค่ะ ขออนุญาตเดินทางแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณค่ะ